องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพ เนื้อข้าวสุกนะครับ ด้านหลังจะเป็น หลังขยาสังขยานะครับนี่ มีเกิดการ เป็นหลุมเป็นบ่อรูพุนนะครับ ไม่ราบเรียบแบบธรรมชาติอันนี้เป็น เป็นสังขยานะครับหลังสังขยา เกิดจากการกัดกร่อนตามธรรมชาตินะครับขององค์พระนะครับ ด้านหน้าจะมีสังคตินะครับแล้วก็ที่ฐานแซม ปกโพนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ เนื้อข้าวสุกอย่างสวยงามนะ ด้านข้างก็มีรอยติ ปิ